ตัวนี้เป็นไอเทมที่เพิ่งเข้ามาในไทยได้ไม่นานนะคะ ก็เป็นสีแดง สวยมากๆ แล้วก็ สามารถทำเป็นลายต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อ่า ก็จะสามารถทำได้ทั้งสองลาย ทั้งลายนี้แล้วก็ลายนี้โดยการนำแม่เหล็กเนี่ยมาวางบนเล็บ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็น เป็นแบรนด์แรกเลยที่นำเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามานะคะแล้วเราก็จะทำให้ดูกันด้วยนะ ขออภัยที่เล็บไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ว่ามีคน request มาว่าอยากเห็นวิธีทำ อ่ะ ก็พลอยก็จะทา ก็จะเป็นเล็บนี้นะคะ พยายามจะโฟกัส โอเค ก็ทาเล็บค่ะปกติ ถ้าไม่เรียบร้อยก็ขออภัยนะคะ เพราะว่า คือตั้งกล้องไว้อะค่ะ มันไม่ค่อยถนัด ค่ะเรียบร้อยเอาคร่าวๆนะคะ ก็นำ ตัวแม่เหล็กตัวนี้นะคะ ของ Pupa นะคะ เขาบอกให้วางไว้ บนเล็บ อย่าให้โดนเล็บนะคะ แค่วางห่างๆ ลอยขึ้นมานิดนึง เขาบอกว่าสิบวินาที อ่ะ ทีนี้มาดูกันว่าได้ไหม ทึงเป็นไหมเนี่ย ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง จริงๆเขาให้วางแค่ แค่ครั้งเดียวนะคะ เป็นลายมากขึ้นไหม อ่ะ เป็นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้พยายามไม่เห็นกันชัดๆ นี่นะคะ เห็นชัดขึ้นไหมคะว่ามันจะเป็นลายเป็นคลื่นนะคะ ประมาณสี่แถวแต่ปลายเล็บเนี่ยมันไม่ค่อยติด ก็คือพอยังมือใหม่หัดทำอยู่ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกเล็บหนึ่งค่ะ นี่นะคะ อีกเล็บหนึ่ง ชัดกว่าเดิม เห็นไหม กล้องพลอยก็จะซูมได้เท่านี้ค่ะ เป็นลายแล้ว สวยไหม สนุกมากเลยนะ ลองไปหาดูกันได้นะคะ ที่ Pupamilano นะคะ ที่สาขาพารากอน ตอนนี้ก็มีเข้ามาในไทยแล้ว แล้วก็ที่ไทยเนี่ยถูกกว่าทุกที่เลย ในเอเชียนะ ถ้าพลอยจะไม่ผิด ก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ ขวดก็ ประมาณนี้ค่ะกำลังดี แล้วก็เป็นยาทาเล็บที่จะบอกว่าทาง่ายมาก คือ เกลี่ยสีได้เรียบแล้วก็ไม่เป็นก้อนค่ะ ลื่นสุดๆเลยนะคะ เขาก็จะมีตัวนี้มาให้อีกสองตัว เป็นตัวทำลาย นะคะ ตอนนี้พลอยใช้อันนี้ไปให้ดู แล้วก็จะมีลายขวางด้วยนะ แต่พลอยชอบลายนี้มากกว่า ก็ให้เลือกใช้กันค่ะ เขาจะมาอยู่ในกล่องเดียวกันนะ ข้างหลังก็จะเป็นแม่เหล็กแบบนี้เห็นไหม แล้วพลอยก็ทำเปื้อนแล้วสองอัน <laughs> โอเค หัวเราะน่าเกลียดมากเรา โอเค ก็ลองไปหามาเล่นดูค่ะ สนุกมาก แล้วก็อินเทรนด์สุดๆด้วยนะ เหมือนแบบทำลายเล็บเองง่ายๆอ่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย <laughs>